สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bloodclown Gaming ขอบตาดำนะครับ มีคนมาขอให้ทำวิธีหา skill งั้นเดี๋ยวผมจะสอนวิธีหาปราณด้วย ซึ่งมันหาคล้ายๆกันนะ เพราะส่วนมากมันเกี่ยวกับคำใบ้ อ่า เดี๋ยวขอใส่แว่นแป๊บ วิธีหา อ่าจะมี skill เสียเนี่ยที่ที่จำเป็นต้องต้องเรียนผมแนะนำเพราะมันใช้ในการขัดบอส อย่างสกัดจุด หยิบสกัดจุดพวกเนี้ย พุ่งใส่ แต่พุ่งใส่ผมจะไม่ได้หาจากไหน สักอ่าทีนี้ วิธีหา ส่วนมากมันจะมาเป็นคำใบ้แบบนี้ใช่ไหม ก็คือแต่มันตรงนะยกตัวอย่างเช่น skill พ่นไฟนี่ จำสี่ตัวนี้ไว้นะครับ ซึ่งเปิดแปลแล้วมันจะได้ความหมายว่า เมื่อไม่นานนี้มีศิษย์คนหนึ่งของนิกายจิวหลิวใกล้กับซ่องยูหลง เอ่ออะมันซ่องอู่หยงหลงมันเหลียนเหยียน อ้างว่าคนที่กำลังทำกลอุบายพ่นไฟนั้นเป็นศิษย์ของเขาเอง บางทีเราไปค้นหาคำตอบดู จะบอกให้บอกจำคำนี้ไว้สี่ตัวนี้ไว้นะ ซูมเข้าไป ตัวเดียวกันนะครับ นี่ อันเดียวกันก็คือแถวนี้ ซึ่งคำใบ้บางอันมันจะตรงกับสถานที่เลย แต่บางอันก็ไม่ตรง ยกตัวอย่างเช่น เอ่อมันเป็นพัฒนาโวหารอะอย่างอันเนี้ยหิ่งห้อยเนี่ย เอ่อรู้สึกถ้าจะไม่ผิดคำแปลรู้สึกว่า เอ่อพัฒนาถึงธรรมชาติประโยคแรกถึงธรรมชาติ แล้วประโยคฝรั่งพูดถึงหิ่งห้อย ซึ่ง ความหมายมันดูบางที เธอแปลแล้วมันก็งงๆใช่ไหมเพราะเป็นภาษาจีนถ้าเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยซึ่งไม่รู้จะมีไหมนะภาษาไทยอะ แต่ถ้ามีก็ดี น่าจะเข้าใจง่ายกว่านี้แต่จริงๆก็คือเดินเก็บหิ่งห้อยจนครบร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละ จริงๆเฟสเอ่อส่วนมากผมจะหาไว้แล้ว อันนี้รู้สึกจะเป็นตลาดผีมั้ง อืม ไอ้สามารถนี่ไม่ต้องสนนะครับ อ่ามันเป็นได้จากอีเวนต์นะครับ อันนี้เพิ่งได้อันนี้อันใหม่ที่เข้ามาช่วงล่าสุดเกี่ยว เอ่อตอน ชุดไอ้นี่เข้าชุดแต่งงานเข้าส่วนอันนี้กิจกรรมบอสลาพักร้อนนะครับก็คือเข้าไปคำนับ แล้วบอสก็จะตาย แค่นั้นแหละ อันหนึ่งที่หา อันนี้มันดันได้แล้วนี่สิ อย่างอันนี้ ถ้าอ่านถ้าแปลไปดีๆมันจะหมายถึงว่า เรียนวิชาครบสามสิบห้าสำนักแล้วความทรงจำสมัยเด็กเราจะกลับมา ก็จะคือจะได้วิชา มังกรนี่ สองความอย่างที่บอกความหมายตรงทีนี้มันจะมี อีกอย่างหนึ่งคือ อย่างนี้ กดไปแล้วเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับมันจะพามาหน้านี้ วิธีดูว่าเฟสไหน ได้วิชาคือตรงนี้ อย่างอันนี้ก็ได้วิชาสกัดจุดไอ้วิชาลอบสังหารที่เรา จะใช้กันตลอดทั้งเกม แล้วก็อันนี้ก็สกัดจุด นี่จะเป็นคัมภีร์เหมือนกันเห็นปะ อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็ skill ถ้าเป็นอันนี้คือ skill เลย แต่น่าจะมีแค่นี้แหละจริงๆอ่ะ อืมอันนี้ก็ skill อันนี้ฝ่ามืออยู่ไรจำได้ ส่วนนี้มันอยู่ไม่ได้มั้งยังไม่ครบ เงื่อนไขยังไม่ครบ เหมือนปานก็คล้ายๆกัน บางอันถ้าเป็นหนังสือก็คือปาน ทีนี้ปลาส่วนมาก เดี๋ยวเราเอาหนังสือ skill ก่อนแล้วกัน skill จะมีสองอันที่พิเศษหน่อยคือได้จากบอส วิธีคือ รอบแรกคุณปลดบอสเสร็จใช่ไหมก็คือสู้บอสจนชนะแล้วรอบสองที่เข้าไปฟาร์มวุฒกันอะแต่เราไม่ต้องฟาร์มนะ เราแค่เข้าไป รอบอสใช้ท่า ใช้ท่าแล้วเราก็มีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จอยู่ ไปดูคลิป ย้อนหลังได้ผมทำไปแล้วสองวิชานี้คือวิชาเตะพายุหมุนชื่อคลิป แล้วก็ skill ม้าไฟ แล้วก็วิธีผ่าน เอ่อเตะพายุหมุนม้าไฟแล้ว แล้วก็วิธีผ่านบอสแม็กสามของนักฆ่า ชื่อคลิปนะถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งสองนี้มันต้องเก็บสะสมจนครบร้อยอันนี้ไม่ยากหรอกถ้าเราแพ้ที่ครบทุกอันตอนมันเตะแต่อันนี้ยากหน่อยหนึ่งเพราะว่าบางที บอสนานๆใช้ทีแล้วก็มันจะมีท่าแดงอันเดียวที่ไม่ได้ใช้ อืม skill ก็น่าจะครบแล้วมั้ง บางอันมันพาไปให้มั้ง ไม่ใช่ ไม่พา แต่ว่าก็เป็นคำใบ้แหละครับลองลองอ่านอ่านดูแปลแปลดู ถ้าไม่ได้จริงผมแนะนำว่า save cap รู cap ชื่อตรงนี้ ถ้าคน หาเออแล้วก็ ไปหยิบเข้าเว็บพวกเอ่อถอดข้อความจากรูปอะ ผมทำอย่างนั้นแหละส่วนมากก็ save save ชื่อ skill ไป save ชื่อเนี้ย มันก็ save ชื่อเนี้ยไปแล้วก็กด ถอดข้อความออกมาใช่ไหมแล้วก็ไป search หาใน Google เลย ไม่งั้นก็หาในบิลิบิลิช่องหลัก เข้ามาในช่องช่องหลักของเกมเนี้ยในบิลิบิลิแล้วก็พิมพ์คำว่าพิมพ์ภาษาจีนเข้าไป Copy วางอืมอาจจะเจอถ้าโชคดีนะ อาจจะต้องหาหาหน่อย ก็น่าจะครบแล้วมั้ง สำหรับวิสกิล ส่วนมากจะเป็นพวกเนี้ยหนังสือเนี่ยแหละ อืม นี่อันนี้ก็ต้องได้กันหนึ่ง ทีนี้ปาน ปานจะยุ่งยากกว่า skill นิดนึงคือ อย่าง skill อ่ะ มันเป็นคำใบ้อันเดียวใช่ไหมแต่ปานอ่ะ ต้องหาคำใบ้เพิ่ม เนี่ย มันจะมีคำใบ้สองอันถ้าข้อมูลไม่ครบมันไม่พาไปให้อย่างนี้ครบแล้วนะอันนี้ครบ มันจะพาไปหาให้ เราก็หาจากในวงนี่แหละ อยู่ในนี้แหละ สักที่หนึ่ง เอ่อโชว์ตัวอย่างที อันนี้มีไหม อันนี้รู้สึกจะยังไม่เจอ ข้อมูลยังไม่ครบถ้านี้ข้อมูลยังไม่ครบต้องหาก่อน เอ่อขออีกสักอันหนึ่ง อันนี้มันเรียนไปแล้วมันคงไว้นี่ไม่ได้ อันนี้ข้อมูลไม่ครบแต่ว่าถามผมรู้วิธีรู้รู้จุดทำไมเพราะว่า เพราะอะไรรู้ปะ นี่ครับ คือ วิธีได้ปะ มันเดินโชว์ตรงกดตรงนี้ได้ ก็คือพยายามดูหนังสือนี่แหละถ้ามันมีตรงนี้ก็คือเข้าไปดูว่าปลาอะไรอ่ะอันนี้ดอกบัวเมื่อกี้ อันนี้มัน อันนี้ก็มังกร วิธีเข้าไปดูครับ ดูว่าไหนได้อะไร เพียงแต่ว่าจะมีบางอันที่เราอาจจะ ต้องไปหาซื้อ อย่างนี้หาซื้อในตลาดมืด มันจะพาไปตลาดมืด ถ้าคำใบครบ ปึ้ง อยู่ในนี้แหละแต่บางทีตรงนี้มันมีชั้นล่างใช่ไหมล่ะตลาดมืดอีก เนี่ยตลาดมืดอยู่ในตลาดมืดเนี่ยลองลองหาดู มีอันไหนอีกบ้างที่มันต้องอาจจะต้อง ซื้ออีก เอ้ยไม่ใช่กดผิด น่าจะไม่มีหรอกมั้งมันมีแหละวิธีหาซื้อ อันนี้ก็อยู่แถวนี้ลองลองหา น่าจะเป็นข้อมูลไม่น่าไม่น่าใช่ซื้อ skill เฮ้ยหรือว่าซื้อในนี้ น่าจะข้อมูลมากกว่า อันนี้ข้อมูลน่าจะ ครบแล้ว อืมมันข้อมูลครบละ มีได้จากสำนักด้วยนะได้จากการบุกทลายป้อมด้วย นี่ แต่พาวหน้านี้เฉยจริงๆก็คือ มีโอกาสได้แหละถ้าทำลายสลายป้อมเนี่ย อันนี้ก็มีมั้ง อืมโอกาสได้นะครับไม่ใช่ว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้งวิธีหา skill ไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าส่วนมาก ผมจะทำไปแล้ว อย่างวิชาพ่นไฟนี่ก็ทำไปแล้ว อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ได้ปาน แต่ว่าพ่นไฟอยู่ตรงนี้แหละ ในนี้แหละ ผมก็ทำไปแล้วคลิปอะ แล้วก็มี skill ตรงนี้อีกมั้ง ทำไปแล้ว skill หอก หอกถอยหลัง บอสได้ปานอะไร ปานปลา จริงๆมีรอบเรียนด้วยมั้ง ขโมยวิชาบางทีก็ได้ปานทองด้วย ถ้าจะไม่ผิดนะ เออขอดูปานล่มหน่อยสิมันใช้อันไหนนะ แต่ปานล่มผมได้ไปแล้วสิ อันนี้ตามคู่ อ๋อ นี่นี่นี่ เออ ใช่ เออ ถูกแล้ว ถูกแล้วอันนี้แหละ เพราะว่าผมเพิ่งไปทำมาตัวใหม่ ไปทำได้ก็นานอยู่ ปานทอง ลืมลืม ถ้าได้จากการขโมยวิชามันน่าจะไม่มีไม่กี่อันมั้ง ไม่แทบไม่มีเลยดีกว่า สิบอันเนี่ยซื้ออยู่แล้วล่ะครับ หมดแล้วถ้าปานทองมีแค่นี้ละ พวกนี้รู้สึก จำไม่ได้ว่าได้ตอนมาตอนไหน แต่วิธีหาก็คล้ายๆกัน ลองลองหาดู เอ่อ อย่างที่บอกคงไม่ได้ทำให้ดูครับมัน อ่านบางอันมันเฟซมันนาน บางคลิปก็สู้กับบอสนานอีก ซึ่งส่วนมากผมก็โชว์ไปโชว์ไปแล้วด้วยนี่ แต่เฟซยูไลนี่ไม่ทำเดี๋ยวทำให้ อืมไม่มีแล้วครับ วิธีหาเฟซหา skill หาปาน มีแค่นี้แหละ ที่เหลือก็จะเป็นเฟซจอยที่ว่าทำไปเพื่อเอา อี เอ็กซ์ พี ไม่ก็ ของเสริมนิดหน่อย โอเค เดี๋ยววันนี้ผมขอไปก่อนแล้วกัน ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจได้นะครับ สวัสดีก่อนครับ บ๊ายบาย